บ่เฉพาะแต่ประเทศลาวที่พึ่งพาจีนในปัจจุบัน แต่ประเทศไทยก็พึ่งพาจีนเช่นเดียวกัน ฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจของจีนเติบโตช้าลงย่อมส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเช่นกัน
จึงกับ Laos News must be here. Laos Today.
สบายดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการ Laos Today สำหรับท่านใดที่ว่าบ่อยากพลาดข่าวสารประเทศลาวอย่าลืมกดติดตามช่องของเฮาไว้สำหรับหัวข้อที่ว่าเฮาอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ก็คือบ่เฉพาะแต่ประเทศลาวที่พึ่งพาประเทศจีนในปัจจุบัน แต่ว่าประเทศไทยก็พึ่งพาจีนเช่นเดียวกันฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจของจีนเติบโตช้าลงย่อมส่งผลต่อประเทศไทยเหมือนกัน ประเทศจีนมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของไทยหลายจากการเป็นฐานหรือว่าเป็นตลาดหลักที่ส่งออกใหญ่ที่สุดของไทย อีกทั้งชาวจีนก็ยังเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักของไทยอีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเศรษฐกิจของจีนได้รับผลกระทบก็ย่อมส่งผลต่อเศรษฐกิจของไทยด้วย ซึ่งตอนนี้ เค เค พี Research ได้เบิ่งว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนในยุคหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า และปัญหาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานกำลังท่วงดึงเศรษฐกิจของจีนบ่ให้เติบโตได้อย่างว่องไวแบบที่เคยเป็นมาอีกต่อไป แล้วการที่เศรษฐกิจจีนเติบโตช้าลงจะส่งผลกระทบต่อไทยแบบใด เพจ Money Lab ได้นำเสนอเรื่องราวนี้ในวันที่ สิบ กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา จากข้อมูลทางด้านตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจของจีนที่หากก็ออกมา แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจจีนยังบ่สามารถฟื้นตัวได้ดี ด้วยตัวเลขของยอดขายย่อย การผลิตในภาคอุตสาหกรรม และดัชนีการลงทุนยังชะลอตัวอยู่ที่ภาคการบริโภค และการบริการเท่านั้นที่มีการฟื้นตัวได้อย่างชัดเจนแล้ว นอกจากตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจที่ออกมายังเบิ่งบ่ค่อยจะดีปานใด จีนเองก็กำลังเริ่มเจอกับปัญหาทางด้านโครงสร้างหลายอย่างที่ส่งผลให้เศรษฐกิจจีนบ่สามารถเติบโตได้แบบในอดีตอีกต่อไป ได้แก่ภาคอสังหาริมทรัพย์ เสี่ยงลุกลามเป็นวิกฤตเศรษฐกิจมีโครงสร้างอสังหาริมทรัพย์ในจีนหลายแห่งที่มีความเสี่ยงว่าจะสร้างบ่สำเร็จเนื่องจากว่าบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หลายเจ้ากำลังเจอกับปัญหาขาดสภาพคล่องและเสี่ยงต่อการล่มละลายและถ้าเรื่องนี้บ่สามารถที่จะบริหารจัดการให้ดีก็มีความเสี่ยงที่จะลุกลามไปจนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นได้ผู้บริโภคชาวจีน อ่าบ่กล้าใช้เงินหลายโดยตัวเลขการออมเงินของประชาชนจีนมีหลายขึ้นเรื่อยๆแสดงให้เห็นว่าประชาชนจีนกำลังมีความกังวลต่อเสถียรภาพของเศรษฐกิจจีนอยู่จึงเก็บออมเงินไว้ก่อน ซึ่งการที่ประชาชนจีนเลือกที่จะออมเงินหลายขึ้นต่อไปแบบนี้ก็จะส่งผลให้การบริโภคภายในประเทศลดลงและเหตุให้เศรษฐกิจหลังจากนี้เติบโตช้าลงอีกด้วยภาคการส่งออกถือกดดันอย่างหนักหน่วง เค เค พี Research พบว่าปัญหาความขัดแย้งระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกาได้ส่งผลกระทบต่อความสามารถในการส่งออกของจีนโดยสัดส่วนในการส่งออกของจีนไปยังสหรัฐอเมริกาลดลงหลายเพราะผู้ประกอบการในสหรัฐอเมริกาหันไปนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่นแทน อัตราการว่างงานของนักศึกษาจบใหม่เพิ่มสูงขึ้น ปัจจุบันแม้อัตราการว่างงานในทั่วประเทศของจีนมีการลดลง แต่อัตราการว่างงานในกลุ่มประชากรอายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นกลุ่มเด็กจบใหม่มีการเพิ่มขึ้นไปสูงถึง ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าอุตสาหกรรมที่มักจ้างเด็กจบใหม่เช่นภาคอสังหาริมทรัพย์ ภาคเทคโนโลยี และการศึกษากำลังมีปัญหาจากการที่เข้ามาควบคุมอย่างหนักของรัฐ และนอกจากปัญหาเชิงโครงสร้างนั้น เค เค พี Research ยังได้วิเคราะห์เพิ่มอีกว่านโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบเดิมที่จีนเคยใช้อาจจะใช้บ่ได้ผลอีกแล้วในอดีตที่เศรษฐกิจของจีนมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดนั่นเป็นผลมาจากนโยบายเน้นการเติบโตด้วยการลงทุนในภาคอสังหาริมทรัพย์และการสร้างพื้นฐานที่สำคัญ การลงทุนในภาคโครงสร้างพื้นฐานช่วงทำอิฐนั้นจะให้ผลตอบแทนที่สูงเฮ็ดให้การกู้ยืมเงินมาลงทุนจีนยังเป็นเรื่องที่เหมาะสมเพราะสามารถนำผลตอบแทนไปชำระหนี้คืนได้แต่ปัจจุบันนี้โครงสร้างพื้นฐานของจีนพัฒนาไปหลายแล้วเฮ็ดให้การลงทุนบ่ได้รับผลตอบแทนสูงเท่าเดิมจีนจึงเริ่มมีปัญหาหนี้สาธารณะสูงจนนำไปสู่การชะลอตัวทางด้านเศรษฐกิจในที่สุด แล้วเศรษฐกิจจีนที่เติบโตช้าลงเรื่อยๆจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยแบบใด เค เค พี Research ประเมินว่าในครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสาม นี้จำนวนนักท่องเที่ยวจีนจะเป็นส่วนสำคัญหลักในการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวไทยแต่เศรษฐกิจของจีนยังชะลอตัวต่อไปความเสี่ยงที่นักท่องเที่ยวจีนจะเข้าไปไทยก็อาจจะน้อยลงกว่าที่เคยประเมินไว้ที่ห้าล้านคนก็ได้ ส่วนในด้านการส่งออกแม้ว่าการส่งออกจากไทยไปจีนโดยภาพรวมจะฟื้นตัวได้ดีแล้วแต่สินค้าที่ส่งออกได้ดีก็มีเพียงแต่กลุ่มหมากไม้เท่านั้นซึ่งเป็นผลจากภาคอุปโภคบริโภคของจีนที่ฟื้นตัวแต่ภาคส่วนเดียว ในขณะที่การส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมจากไทยไปจีนยังอยู่ในช่วงที่ซบเซาเพราะภาคการลงทุนและการส่งออกไปยังจีนกำลังอยู่ในช่วงชะลอตัวจากทั้งหมดนี้เองจะเห็นได้ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศจีนนั่นแม้จะฟื้นตัวขึ้นมาแน่แล้วในตอนนี้แต่ก็ยังเหลืออีกหลายปัจจัยเสี่ยงที่จะฉุดดึงให้เศรษฐกิจของจีนบ่ให้เติบโตได้ไวเหมือนแต่ก่อนแล้วและถ้าหากเศรษฐกิจของจีนบ่สามารถเติบโตได้อย่างว่องไวอีกต่อไปหนึ่งในผู้ที่ว่าจะได้รับผลกระทบอย่างหนักก็จะแม่นประเทศไทย และทั้งหมดก็คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอหวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆสำหรับท่านที่ว่าเบิ่งรายการเราอยู่คิดเห็นจังใดกับหัวข้อที่ว่าเรานำเสนอไปก็อย่าลืมฝากไว้ภายใต้คอมเมนต์ของเราซึ่งข้าพเจ้าจะเข้าไปตอบด้วยตนเองถ้าคอมเมนต์ได้ดีเราจะเอาไปนำเสนอต่อไป และสำหรับท่านที่ว่าเบิ่งรายการเฮาอยู่ถ้าคิดว่ารายการของเฮามีสาระหรือว่ามีประโยชน์อยากส่งเสริมอยาก support อยากจะให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพราะว่าการกดติดตามช่องถือเป็นช่องทางเดียวที่จะเฮ็ดให้ทีมงานของเฮามีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้ท่านได้ชมเรื่อยๆหรือท่านใดอยากจะรู้จักกับข้าพเจ้าให้หลายขึ้นก็อย่าลืมทักมาตาม contact ที่ขึ้นหน้าจอในปัจจุบันได้เลยอย่าลืมให้กำลังใจทีมงานของพวกเฮาโดยการกดติดตามช่องขอขอบใจ
Subscribe my channel to support our team and watch more video.